สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านนะครับ นานๆ มาที โดนๆ <laughs> มาโผล่เทื่อหนึ่งท่านผู้ชม ช่องหมอลำเทิ่งนะครับ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวอังสุมารินฟาร์มแพะนะครับ พาท่านผู้ชมมาเที่ยว มื้อนี้วันที่ 14 เมษาครับท่านผู้ชม ช่วงระยะสงกรานต์ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งหมูแหน่ มาเบิ่งแพะแหน่เนาะ หรือเว้าง่ายๆ ว่าปีใหม่ ปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทย ปีใหม่ลาวนะครับ เปลี่ยนปีก็แม่นมื้อวันที่ 13 เมษาคือมื้อวานเนี่ย มื้อนี้วันที่ 14 เมษา เป็นปีใหม่เด้นะครับ อันบ่แม่นปี พ.ศ. เด้ท่านผู้ชม มันเป็นปีวอก ระกา จอ กุน ชวด ฉลู ขาล เถาะนั่นนะครับ อันนี้เพิ่นสิมาเปลี่ยนอยู่มื้อวันที่ 13 เมษานะครับ เป็นปีใหม่ไทย เฮาไปเอามื้อวันที่ 1 มกรา วันที่ 1 เดือนมกรานี่ เฮาไปนำฝรั่งซื่อดอก เฮาไปนำสากลเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก ปีใหม่ไทยก็คือสงกรานต์ ปีใหม่ไทย ปีใหม่ลาวก็คือสงกรานต์ แต่ว่าเฮาก็ไปนำเพิ่นก็คือเก่านั่นละ มันก็บ่ได้หนักบ่ได้หนาหยังดอกนะครับ เข้าเมืองตาเหล่ เฮาก็ต้องเหล่ตาตาม พาท่านผู้ชมมาเบิ่งแพะ ฮ้านกกอันนั้นลงบัดนี้ ฮ้านกกหมากอีลำลงนะครับ หมูก็มากินหน่วยท่านผู้ชม หมูมากินหน่วย หน่วยหมากอีลำนั้น ไอ้เม็ดแดงๆ นั่น ระกำตาช้างอิหยังเพิ่นว่านี่ล่ะ คันแม่นสมมุติว่าเว้าไทยเนาะ แต่ว่าเว้าอีสานบ้านเฮานี่ก็เอิ้นว่าหมากอีลำ ปลูกไว้พอได้เอายอดมันมาลวกแหน่ มานึ่งใส่ปูใส่ปลาจั่งซี้นะ หมากมันก็สามารถกินได้ หน่วยแห้งมันก็เอาไปคั่วกินคือคั่วในบักขามนี่ก็ได้ท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งแพะ น้องแพะนี่มีแต่ตัวสวยๆ ล่ะครับ มีแต่ตัวสวยๆ มีแต่ตัวงามๆ มันสิมีตัวผู้อยู่สามตัวนะครับ มันเหลืออยู่นี่เก้าตัว มีตัวผู้อยู่สามตัว มีตัวเมียอยู่หกตัว มานอยู่ประมาณสี่ตัวนี่ล่ะ มันมาน มันมีแพะน้อยสองตัวนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่ง ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็มาเบิ่งเด้อท่านผู้ชม อยู่อังสุมารินฟาร์มแพะนะครับ เศษไม้ที่มันกองจูนพูนอยู่พุ้นมันอันนั้นนะครับ เหลือจากแพะกินอันนั้น หลานกำลังไปเอางัวมาเข้าคอก เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเบิ่งงัวเนี่ยหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับ มายืนเบิ่งอยู่ข้างทางก็ได้เนาะ หลานไปไล่งัวมา โพดเพิ่นเอาไปกินนั่นป่าข้าวโพดอยู่พุ้น ก็พอดีไล่มา สิไล่ไปเข้าคอก เอาไปเข้าแต่เว็นแหน่ก็บ่เป็นหยังดอก ว่างัวมันอิ่มล่ะ หญ้าหลายหลายท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ได้ปล่อยแพะไป เอาไปแต่งัว งัวนี่โตอยู่กับแม่มานก็มี ออกลูกใหม่ก็มีนะครับ มานอยู่ตัวหนึ่งสองตัว มันก็ออกลูก แต่ว่าพากันไปคนละสายนะครับ มื้อนี้ไปคนละสาย เทิงหลานชายหลานหญิงไปไล่ป้องงัวมาเข้าคอก พ่อใหญ่เสถียร ก้อนคำ หมอลำเทิ่งครับ มานั่งถ่ายหมูแหน่ มาถ่ายแพะแหน่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน เพราะว่าเฮาไปปล่อยน้ำ เฮาไปปล่อยน้ำไว้นะครับ ปล่อยน้ำไว้ให้หมูลงมาเล่น หลังจากหมูเล่นไป บัดนี้แพะมันก็มาอยู่ มากินอันนี้ มากินอันกกอันนี้นะครับ กกบักอีหลำนี่ หมูเพิ่นก็ปู๊นไปเล่นน้ำอยู่ไกลๆ เดี๋ยวผมให้ท่านเบิ่งแพะหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมย่างไปส่องเบิ่ง เพราะว่าหมูนี่เพิ่นมากินหมากอีหลำนี่ ยำแตกโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยเด้ ในดิบมัน โอ้ ในแห้งมันนะครับ กองเศษไม้บ่ทันได้เผาออก บ่ทันได้จูดออกท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันแดดหลาย พ่อใหญ่เสถียรก็เลยบ่ทันกล้าจูดปานใด มันฮ้อน บ่หยังดอก แต่ว่าให้ฝนตกห้วยจักเทื่อหนึ่งสองเทื่อ ให้ดินมันเย็นๆ ไปซะก่อนนะครับ มันไหม้อยู่ดอก ยามใดจั่งจูดก็ได้นะครับ แม่นฝนมามันก็น้ำมันบ่ท่วมโลดดอกนะครับ แม่นจั่งใดมันก็มีบาดแล้งอยู่จั่งค่อยอันนี้มันก็ได้ แต่ว่าคุมื้อนี้มันเฮ็ดให้โลกร้อน ก็เลยบ่อยากหัวซามันปานใด ก็เก็บกองไว้ถิ่มไว้ซื่อนะครับ เพราะอันนี้หมูมันก็เข้าไปยามแลง ยามกลางเว็นจั่งซี้ มันก็เข้าไปนอนเล่นเด้ ยามกลางเว็นมันก็เข้าไปหมูบเล่นนอนอยู่ในเฮอะนั่นนะครับ หมูก็มีอยู่สามรุ่นนะครับ มีรุ่นพ่อรุ่นแม่มัน แล้วก็มารุ่นลูก รุ่นลูกรุ่นใหญ่เติบนี่นะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นน้อยๆ อีกอยู่สองสามตัว เพราะว่าตอนนั้นมันออกลูกแปดตัวท่านผู้ชม มันไปออกตากแดดไว้ พ่อใหญ่เสถียรก็ขึ้นไปกินข้าวอยู่บ้าน บัดนี้บ่าย 3 จั่งลงมา เพิ่นนี่ไปออกกลางเว็นนะ ออกตากแดด ลูกออกมาตัวใดมันก็มาบ่ทัน เพิ่นบ่ฮู้ว่าหมูออกลูกนะ คันมันออกในฮ่มมันก็สิบ่มีปัญหาดอก ไปออกอยู่กลางเดิ่นนี่ ไปออกอยู่กลางเดิ่น บัดนี้พ่อใหญ่เสถียรลงมาฮอดยังตายกองกันเอเล่อยู่ ยังอยู่สามตัวกำลังเซาแงบๆ เลย หอบมาเข้าฮ่มไว้ ไปไล่แม่เพิ่นมาเข้าไว้นำ บัดนี้เอาน้ำมาหดไว้ โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย คันแม่นมาบ่ทันเลยสิบ่ได้เลี้ยงพอโต แดดเป็นตาหน่ายนะครับ แดดแฮงหลาย บัดนี้หมูออกลูกตากแดด หมูน้อยที่มันตาย แม่มันก็เซาแงบแงบแงบ แม่ก็ใกล้สิตายแล้วล่ะ คันสมมุติว่าบ่ลงมาง่ายตายฮอดแม่บ่จักจั่งว่า เพิ่นก็ขี้ร้ายคักเด้เนาะ ตามจริงแล้วเถียงนาก็หลังบักใหญ่หนึ่งเด้ ในคอกในหยัง คอกแพะคอกอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้บักใหญ่ แต่ว่าเพิ่นหนีไปออกลูกอยู่ไกลๆ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งบ่อนอันนี้ บ่อนเป่งน้ำให้หมูเล่น เทิงช่วงเพิ่นออกลูกนั่น ซัมเมอร์ผมก็ตาย มันบ่มีน้ำเล่น บ่ได้เป่งน้ำไว้นะ บ่ได้เป่งน้ำไว้ บาดนี้เพิ่นก็เลยไปออกอยู่กลางเดิ่นพู้นไกลๆ อยู่ นี่ผมเป่งน้ำไว้นี่ อันนี้บ่แม่นน้ำธรรมชาติเด้ เป็นน้ำจากซัมเมอร์นี่แหละ ผมเป่งขึ้นมา ไปขุดเฮ็ดเป็นบวกไว้ ยามมันฮ้อน หมูนี่มันสิมักเล่นน้ำ คือควายเด้หมู คันมันไปหากินนั่นกินนี่อยู่ คันกะว่ามันฮ้อนนี่ มันสิย่างนำก้นก็หลายๆๆ มาก็นอนอยู่ในน้ำแซวโลดเด้ เกียกน้ำคือควาย ขวาคากขวาคาก ผมก็เลยมาเฮ็ดเป็นร่องไว้ ร่องไว้แล้วก็เป่งซัมเมอร์มาถิ่มไว้ ยามมื้อเช้าก็เปิดใส่ไว้ ยามมื้อแลงก็เปิดถิ่มใส่ไว้ ให้มันโฮงอยู่นี่ หน้าแล้งนี่บ่ได้ บ่ให้มีน้ำนี่บ่ได้ ต้องให้มีน้ำ กะว่าเพิ่นฮ้อนนี่เพิ่นสิมาแช่น้ำ มานอนแช่น้ำอยู่ใน หมูมันบ่อันนั้นเด้ มันบ่แม่นว่ามันสิอยู่ซื่อเด้ ก็มาหาเกียกน้ำไว้นะครับ มันสิมีรุ่นน้อยๆ อยู่นะครับ รุ่นน้อยๆ เขาก็ออกมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ นี่แหละ อันนั้นที่มันเหลือตาย ยังอยู่สามตัว ม่วนนี่ก็รุ่นใหญ่ ม่วนนี่ปานมแล้วล่ะ ม่วนนี่ได้ 45 มื้อแล้วนะครับ ช่วงสงกรานต์นี่ คันได้กลับมาบ้านแล้ว บ่มีแนวกิน บ่มีแนวอยาก มาติดต่อสอบถามอยู่อังสุมารินฟาร์มแพะได้เลยนะครับ อยู่ในบ้านหนองเงินห้อย ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แต่ว่าบ่ได้ส่งเด้อพี่น้องนะครับ ผู้บางคนเพิ่นก็โทรมาดอก เพิ่นว่า ส่งเก็บเงินปลายทางได้อยู่บ่ คืออยากให้ส่งมาอยู่เพิ่นว่า ผมก็เลยบอกว่าบ่ได้ส่ง บ่ได้ส่งนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็คือมาซื้อเอาเองอยู่ฟาร์มโลดนะครับ มันสิมีอยู่ 13 ตัวนะครับ รุ่นนี้นะ รุ่นพอหันนี่ เหลืออยู่ 13 ตัวนะครับ รุ่นน้อยๆ ก็มีอยู่สามตัว หรืออยากได้อีพ่ออีแม่มันก็ได้นะครับ มันหลายตัวหลายมันก็เปลืองห้ำ อย่างนี้ผมมีแม่มันอยู่ห้าตัว ตัวผู้ตัวหนึ่ง ผู้พ่อพันธุ์เป็นหมูป่า แต่ว่าตัวเมียนี่มันสิมีหมูป่าอยู่สามตัวนะครับ แล้วก็เป็นหมูไทยอยู่สองตัว ผมเลี้ยงผสมกัน เอาหมูไทยผสมหมูป่า หมูป่าผสมหมูไทยนะครับ หมูบ่อาศัยหยังดอก อาศัยว่าหมูไทยนี่มันก้นมันใหญ่เนาะ ก้นบ่แหลม ดากม่นมึงครึ่ง แล้วเอาหมูป่ามาสมมันออกมาแล้วมันก็สิก้นบ่ลีบนะท่านผู้ชม ก้นบ่ลีบ หนังบ่แข็ง ก็สามารถสิกินหนังมันได้จั่งซี้นะ คันเป็นเนื้อหมูป่าแท้ๆ ว่าซั่น แผงหลังนี่ โอ้ย เอาไป สมมุติว่าเฮาเอาไปย่าง มันบ่ได้เกิดประโยชน์อิหยังเลยนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนท่านผู้ชม เอาไว้คลิปหน้าเนาะ จั่งค่อยพ้อกัน สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮง อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้กับช่องหมอลำเทิ่งนะครับ เนี่ย เปิดมาเบิ่งช่องหมอลำเทิ่งแล้ว ผู้บ่ทันได้ติดตามก็ติดตามซะนะครับ หวัดดีครับ